ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณตั้นห้าหกเจ็ดแปดโหลตั้นมึงได้ยินกูไหมเนี่ยฮัลโหล
เจโหล เจ เจโหล เอ้ยไม่ได้ยินเสียงในกาลิน่าโหลเจเราพูดอยู่คนเดียวนะโหล
เอาไม่ได้ยินเหรอเนี่ยไมค์ก็ขึ้นนะเว้ย
เอ้ยได้ยินแล้ว ไม่พูดแล้วพูดละ
โอเค
อืม
โหยเรานึกว่าไม่ขึ้นงงเลย
เราก็ว่ามาเงียบๆไป
เราก็ว่าทำไมนายไม่กดสักทีโอ้โห <laughs> ผมนี่นายซื้อยามาสิบอันเลยเหรอเพื่อนสุดยอดไปเลยว่ะ
โอ้ แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหนะ
มันสายฟ้า
สายฟาร์มนะฮะก็อยู่กับคุณตั้นนะฮะวันนี้คุณตั้นจะมาเล่น Legionnaire นะครับอ่าในร่างกันดั้มตัวนี้นะฮะโอ้โหโคตรเท่นะบอกเลยร่างนี้เท่มากนะฮะอ้าวรู้สึกว่า stack ไม่ติด
No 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 no
โอ้ยห้าเจ็ดแปดว่ะ
ไม่
แต่คีพลาดไปตัว
รอตั้งนานและ
<laughs> แต่คีพลาดโอ้โหแล้วข้างล่างนะฮะโมนาดยืน solo lane นะฮะโอ้โหโมนาดบอกเป็น support ที่สบายที่สุดนะฮะ แล้วข้างบนนะฮะ ก็เข้ามาช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะก็ฮีโร่นะครับก็จะมีโมนาดมีฟินนะฮะมี Legionnaire มีวูชแว็กแล้วก็ไพโรแมนเซอร์นะครับ โอ้ยแล้วข้างล่างเหมือนจะแย่ฮะสำหรับโมนาดฮะโอ้โหไล่มาในป้อมเลยฮะโอ้โหเราเรียบร้อย <laughs> อ้าวทำไมเป็นฝ่ายตายไปซะงั้นนะฮะโอ้ แต่ตอนนี้โมนาดจะสวนหรือเปล่าจะสวนหรือเปล่าฮะ โอเคฝ่ายอ่า ฝ่ายเฮลโบนนะครับก็จะมีซูวิตเบดนะครับมีแดมเปียมีเรวานอร์มีพับเพจมาสเตอร์แล้วก็ทาโร่นะฮะ โอ้โหทีมนั้นเนี่ยแม่ง carry carry ทั้งทีมเลยปะเนี่ยโหโหดโหดจริงๆอะไรจริงนะฮะ ก็อันนี้เป็น ซี เอ็ม นะฮะ ตั้นครับอันนี้เป็น ซี เอ็ม อ่า เอ็ม อาร์ เท่าไหร่ครับ
ขวานเรามีอะไรติดประมาณนี้
อ๋อมันมี อะไรไม่รู้สีเหลืองๆเฮ้ยตั้นอันนี้ถาม เอ็ม อาร์ เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ครับ
ใช่ครับ
อยู่เริ่มต้นที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผม
ครับ
อันนี้ ซี เอ็ม ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับผม เอาแล้วฮะข้างล่างยังไงโอ้โหเกือบตายอีกแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหเราเรียบร้อยฮะฮาโลยิงท่าทางจะยิงชิงป้อมแล้วโดนนะฮะแล้วตอนนี้คุณตั้นและ Legionnaire ก็ฟาร์มป่านะฮะ เออตั้นวันนี้วันเด็กอ่ะมีอะไรอวยพรน้องๆไหมครับ
O L O
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไร
เอ้ยโอ แอล โอ นั่นมันโอโลใช่ไหม
โอโลโอโตโล
<laughs> นะครับแล้วตอนนี้นะครับ
เฮ้ยเท่นี่มันร่างอะไรเนี่ย
แบบนึงนะฮะขอปิดอันนี้ก่อนนะฮะ
เฟี้ยวฟ้าวไปเลยว่ะเจว่าไงวะเจ
เฟียวเฟียวฟ้าอะไรครับผม
ปินบิดบูดมึงเฟี้ยวฟ้าวมากเลยอะเจ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ดูเด็ดูเด็
ไหนไหนฟินฟินโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยว่ะโอ้โห
เนี่ยเฟี้ยวฟ้าวอ่ะเฟี้ยวฟ้าว
มันโหดวะร่างนี้มันโหดปะ เฮ้ยซูมอ่ะซูมสวนว่ะซูมสวนว่ะ
อุ้ยไม่ซูมแล้วล่ะซูมละกดขวดซูมซอบซอบซอบ
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยอื้อหื
อุ้ย โอ้โห
อแบมไปหวานเลยช็อตนี้
บอกแล้วเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
นะคุณตั้นเมื่อไหร่จะฆ่าครับคุณตั้นเมื่อไหร่จะฆ่าครับผม
ไม่รีบครับ
อ๋อไม่รีบฮะเรื่อยๆนะครับ
ไม่เรื่อยครับไม่เรื่อยมาเดียวจะเอาหอกฟาดติ
เรื่อยๆนะครับ
ไม่ไม่ใช่
ทำไมคุณอัดยามาเยอะจังเลยฮะคุณตั้น
ศัตรูหายไป
กลัวตายครับ
อ๋อกลัวตายนะฮะอันนี้จังหวะนี้นี่คิวเลยไหมครับผม เอาละฮะคุณตั้นมาจังหวะนี้ครับไม่มีการ up skill หนึ่งมาซะด้วยฮะแล้วทุบมาหนึ่งครั้งแล้วคุณตั้นแล้วหวดเข้าหน้าแล้วไปหวันก่อนเลยนะฮะแล้วเรวานอร์ฮะเปิด skill ทำไมฮะคุณตั้นออกมาเป็นรองเท้ายังไงต่ออ๋อถ้าถ้าจะออกมาเป็น Helm of the Black Legion ชิ้นแรกนะฮะก็คือ โลบล็อกนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็นานเราจะคุณตั้นมาเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงในเกมนิดนึงนะครับผม โอเค เอาสักห้าประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพิ่มเสียงในเกมนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอไปปรับเสียงที่ Garena แป๊บหนึ่งนะฮะ
ถ้าอันติ Legionnaire ไม่มีเวลาแล้วเอาไว้ทำอะไรครับ
ใช่ครับถ้า
พี่
ulti Legionnaire ไม่เอาเวลาจะไว้ทำอะไรครับคุณตั้นนะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่งเล่น เออมันนั่งกูนั่งเล่นมันด่ากูมึงร้านทำไมวะ
เออแล้วแล้วมึงตอบไปว่าไงมึงตอบไปว่าไง
อ่ะแล้วกูมีอันติทำไมอ่ะ เรื่องของกู
โอเค
เรื่องของกู นั่นแหละเรื่องของกู
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
แล้วนี้มันก็บอกเออก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูนะฮะ
อืมกูจะบอกว่าคอมกูไม่ได้คอมมึงอย่ามายุ่งกับกู
โอเคเดี๋ยวเจขอไปปรับเสียงใน Garena ก่อนนะฮะ
ครับ
เอ้ยไม่ต้องปรับในนี้ก็ได้นี่หว่า ฮัลโหลตั้นลองพูดสิครับ
ฮัลโหล
เอามาใหม่สิเอาใหม่สิ
ฮัลโหล
โอเคดังละโอ้ตอนแรกเนี่ยต้องพับจอไปแต่ตอนนี้ไม่ต้องนะปรับได้นี้ได้นะฮะลืมไปนะ
เกมจะเน้นยังไงเจเน้นยังไง
อะไรนะครับ
จะเน้นเป็นยังไงดีเกลียดเน้นโหด
อ๋อเฮ้ยแก๊งฆ่ารัวๆดิโอ้โห
เอาเกลียดเน้นโหดแล้วครับ
เน้นโหดเน้นถึกเน้นฆ่าเน้น เน้นคาถาฟ้า
เน้นทุกอย่าง
เออเน้นทุกอย่าง ตอนนี้ครับมันจะได้เป็น Helm of the Black Legion แล้ว
นี่เนี่ยทุกอย่างตรงกลางเนี่ย
ยังไงฮะโอ้โหฟินฟินยังไงนี่ยิงไปทีนึง
นี่ไงยิงกระตุก
ยิงกระตุกโอ้โห
มึงช่วยมันว่าบ่เจเจ้า
จังหวะนี้ยังจะยิงกระตุกยังไงฮะให้เขากลับบ้านดีๆไม่ชอบแล้วตายไปฮะยังไงฮะคุณตั้นห้าหกเจ็ดแปดยังไงฮะวิ่งไปแล้วตายไหมครับเฮ้ยเฮ้ยยังไงตั้นตั้นยังไง
มันจะไม่ ยา
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เหมาะหัวเหมาะหัวอือหือไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่ได้ฮะคุณตั้นนี่โอ้โหแล้วยังยิงโดนยิงสวนนะฮะไม่ได้นะฮะช็อตนี้
ใคร ใครแม่งกดนกเราไม่
โดนเลย ช็อตนี้นะฮะฆ่าไม่ได้
แต่ว่ามันตายไหมภายในห้า
เมื่อกี้แม่งมันกินเลือดทันเหรอไม่งั้นมันไปหวันเลยวะตั้น ยังไงฮะนี่แล้วนี่ตีทีนึงตีทีนึง ตีทีนึงแล้วโมหัวไหมโมหัวไหมโมหัวคุณตั้นโมหัวไหมแล้วโมหัวฮะสวยงามฮะช็อตนี้ พับเพชรอยากกลับบ้านไม่กลับ
โหดเหี้ยมจริงๆเลยนะครับ
เย็ดเมื่อกี้นี่คำนวณมานานเลยปะ
ไม่ไม่คิดอะไรเลย
อ๋อคือแบบมันน่าจะพอดีใช่ไหมใช้ความรู้สึกล้วนๆ
ใช่ ในความรู้สึกอย่างเดียว
ถ้าเกิดถ้าเกิดเมื่อกี้ skill ไม่พอถ้าเราถ้าเกิด mana ไม่พอตั้น
อ๋อช็อก ช็อกอย่างเดียวเลย
<laughs> ตายขาป้อมไหมล่ะมึง
ช็อก
เออได้ข่าวได้ข่าวว่ามีดราม่าใน Facebook อะไรกันเหรอครับคุณตั้นครับ
มาม่าอะไรวะ
ดราม่าเห็นอะไรบอกลงบอกเลิกอะไรกันผ่าน Facebook ฮะ
ไม่มี
เอาเหรอไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกไม่มีอะไรนะ
เฮ้ย สร้างกระแสดิโด
มันกระแสแต่มันดับต้องตั้งหน่อย
โอเคเดี๋ยวมันดับไปบ้างหน่อย <laughs> ทำเป็นเล่นนะฮะ ไม่กลับบ้านแล้วคุณตั้นนะมาน้าหมดนะฮะ
กลับทำไม โหมดคีปก่อนแล้วค่อยกลับ
อ๋อจัดมา
โอ้โห
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่แปดต่อแปดนะฮะเฮ้ยโดนตีนว่ะโดนตีนว่ะโมนาด
นายแม่งไม่มี ความเป็น carry เลย
โอ้โหโดนขนาดนี้ก็คงต้องตายแล้วแหละฮะ ทีมมันเริ่มแก๊งรัวๆนะฮะตอนนี้ทีมคุณตั้นก็
ออกดีมานามงจะโกรธกูหรอก
อย่าเลยอย่าเลย มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยว
เอ้า มึงรู้ได้ไงมันไม่เฟลี้ยว
มันมันมันอาจจะสู้เขาไม่ได้
กูบอกดีมานาม
มาล่างหน่อยสีนะฮะ
ดูสมองเราจะได้ฉลาด
อ๋อจัดมาแล้วแต่เอาที่ตั้นสบายใจเลย นะ
ถุย
<laughs> โอ้โหออกรีมันนะโอ้โหมาแบบไพโลก็มานะ
ไฮโลแมนเซอร์
ไพโลแมนเซอร์ โอ้โหโดนซูมเข้าได้ฮะยังไงฮะโอ้โหหาหาหาไม่เจอแต่เธอไม่มีสับเลยไหม ยังไงยังไง
ตายกูก็ตาย
นี่เฮ้ยได้ว่ะฟินเอาเรื่องว่ะ โอ้ยแล้วตอนนี้ฮะคุณตั้นยังไงมาไหมข้างล่างไม่มานะฮะข้างล่างบวกกันยับเลยฮะ แล้วคุณตั้นเนี่ยออกมาเป็นรองเท้ากดเลยฮะแล้วยังไงฮะไปที่เลนบนหรือเปล่าครับ มาที่เลนบนแล้วฮะกดเอาแล้วทำไมเอายังไงฮะแล้วหวดทันทีฮะไปหวันนะฮะพระเพจ Maser นะครับ
Silent Killer
ไปหวันเลย
Silent Killer
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ปปกติตั้นจะใช้อันเตะนี่ตั้นตั้นกดดูเลือดมันก่อนปะ
ความรู้สึกเหมือนเดิม
ความรู้สึกเหมือนเดิมนะฮะ แหม คนไรนะฮะใช้ความรู้สึกล้วนๆ
ไม่มีอะไรที่เราคำนวณความรู้สึกทั้งนั้น
ไอ้ยาชิชะเฮ้ยไปข้างล่างเนี่ยท่าทางจะโดนยับว่ะเพื่อน
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
สั่งเขา
ไม่ไปช่วยมันหน่อยเหรอวะ
สั่งเขา
ปล่อยให้เกมตึงๆหน่อยใช่ไหมจะได้จะได้มันๆใช่ไหม
สั่งเขา
<laughs> เออตั้นแบบชอบเล่นสิบห้านาทีจบไงแล้วทีนี้ตั้นแบบไงอย่าเต้นอยากให้มันตึงๆใช่ไหม
กูชอบที่ไหนล่ะ ชอบที่ไหนล่ะมึงถามสุขภาพกูยังมึงชอบหรือเปล่า
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อ๋อ
กูไม่ชอบ
<laughs> ตั้นอยากให้ตึงก็ไม่บอกนะฮะ
กูอยากเล่นสัก
เออต้องเล่นแบบนี้เดี๋ยวแบบสูสีกันหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกเฮ้ยโอ้โหพี่ตั้นจบไวไปเปล่าโอ้โหผมอยากดูพี่นานๆอะไรเงี้ย
อุ้ยเล่นนานๆเหรอเห็นไหมน่ะ
โอ้ยมาเยอะเลยมาเยอะเลย มึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นไหมน่ะ
ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว
ยังยังไม่กลับฮะยัง
ไม่บอกหรอก
เฮ้ย
หิวป้อมอยู่ยังไงฮะช็อตนี้
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ยังไงฮะนี่ครับกระโดดหนีมาจังหวะหนึ่งฮะโอ้โห
แต่ว่า
แล้วยังไงอ่ะบวกครับจังหวะนี้ยังไงครับผมว่าจังหวะนี้ โมหัวไหมโมหัวไหมคุณตั้นโมหัวไหมจ๊ะโมตั้นบ้านทำไมไม่โมหัวจ๊ะ
น่าเด็กกูนึกว่ามันตายกูเลยจะรอสับอีกตัว
นั่นน่ะสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตัวปลอมตัวปลอมเชื่อกูตั้น น่าเห็นป่ะเห็นนะ
ก็ไปตัดคิว
โอ้ยโดนช็อตเดียวไปหวาน one shot kill แล้วทีมนั้นมาล่างหมดทีมแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห ยังไงฮะคุณตั้นทำอะไรไม่ได้ฮะ เยอะมากครับทีมนั้นมาเยอะมากฮะเหมือนจะวอร์ดไว้ด้วยนะฮะอ้าวแล้วยังไงฮะปึ๊บปั๊บสองตัวเลยไหมสองตัวเลยไหม ตีไงฮะโมหัวฮะได้ตัวหนึ่งฮะสับมันเลยดิ
โอ้สับมันเลยดีกว่า รอบนี้สับเลยดีกว่า
โอ้เยอะมากตั้นไหวไหม
เดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวงานเข้า
โอ้ สกอร์ยังนำอยู่ปะ
จะฆ่าแดมเพราะแดมสำคัญกว่าเลย
เมื่อกี้นึกว่าจะเกี่ยวได้สอง
เออมันเป็นรอยผ่านหน้ากูเฉยเลย
เออ
นี่อย่างกูนี่อย่างงงเลยมันลอยผ่านหน้ากูไปได้อย่างไรเนาะ
เฮ้ยสู้ได้ตั้นใจเย็นเชื่อเรา ไอตัวนี้มันทำกัน carry ได้ป่ะตั้น
สบาย ไม่รู้เหมือนกันต้องดูอ่ะเจ๊
<laughs> ไม่รู้เลยภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงเลวานอนั่นน่ะไอ้ยะ ไอ้จ้า นี่นี่นี่เอาวะล่ะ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 ยังไงเอาวะล่ะ นี่ไงเอาวะล่ะเอาวะล่ะเก็บไปสองอะคุณตั้นเราครับผมที่เลนกลาง โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ยอม skill ให้ skill ไม่ได้นะ
พันห้าห้าสิบ
อะไรพันห้าห้าสิบเพื่อน
มันถามกูว่าดีมาจากเท่าไหร่
อ๋อรีมาจากเท่าไหร่
เราก็บอกว่าพันห้าห้าสิบ
อ๋อพันห้าห้าสิบ
เราดีมาจากพันห้าห้าสิบบวกอีกห้าร้อยยี่สิบ
มึงก็ไปหลอกเขาโอ้
ถูกไหม
ยังไงฮะตอนนี้ฟาร์มป่าต่อฮะคุณตั้นเรานะครับ
กูผิดเหรอ
ไอเทมชิ้นแรกออกเป็นอะไรครับ blink กันไหมฮะ
ไม่รู้ว่ะดูอ่ะดูอ่ะ
blink หรือเป็นเกาะสะท้อนก่อนครับผม
สะท้อนนี่ฮะต้องแบบสะท้อนตามบาเบต้ามา
ตั้นดูทีมมันซะก่อนฮีโร่นี่ carry ทีมนะเว้ยสู้ไหวป่ะสู้ไหวป่ะ
โอ้น่ากลัวสุดๆเลยนะครับเจ
น่ากลัวสุดๆไปเลยนะฮะ
ผมทำยังไงให้ความกลัวที่ผ่านหายไป
ยังไงครับผม
เยื่อ
ฆ่าได้ป่ะ Legionnaire
อย่าถามเลย
Legionnaire ฆ่าได้ไหมพาเพจ Maser
อย่าถาม
โอ้โห เอามาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยวตั้น มาแล้วฮะแช่แข็งฮะแช่แข็งเพิ่มเลือดแช่แข็งโมนาแช่แข็งเพิ่มเลือดนะฮะโอ้โห นี่มันเพิ่มแรงไหมวะ skill เนี่ย เอาละฮะเอาละฮะยังไงฮะ เอาละฮะไปปักวอร์ดแล้วนี้ยังไงฮะตอนนี้ฮะคุณตั้นมาฮะโดนหวดหวดแรงมากฮะหวดแรงมากโอ้โหแล้วคุณตั้น ulti ไม่ทันฮะหลับก่อนนะแต่ โมนาได้ไปฮะ
กูนี่ กูนี่เซ็งเลย
พลังมันรุนแรงจริงแบบพลังโจมตีเวทมันรุนแรงมาก ข้างบนก็ฟินก็ไปตายนะฮะโอ้โห แบบนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีแน่ๆเลยฮะ carry เขาเยอะ
ผมนี่โคตรจะเซ็งเลยครับเจ
ตันว่าตันว่าหลังเกมไปนี่ไหวไหมฮะ
เออว่ะคือแบบสภาพแล้วก็แบบ
เพิ่งดูฮีโร่ดีมันเนี่ย
ได้เสียวได้เสียว
โอ้ยวอร์ดด้วย
เพื่อนมันเยอะอยู่นะครับเก้าร้อย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ย
เลือดเยอะอยู่ฮะอ้าวป้อมอยู่ป้อมยิงป้อมยิงกดการป้อมไหมกดการป้อมกดการป้อมยังไงฮะนี่นี่คุณตั้นมาคุณตั้นมาแล้วยังไงต่อแล้วบิงมาจังหวะนี้ยังไงนี่นี่ตี
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว เฮ้ย
ตีโมหัวไปฮะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ด้วยความว่องไวฮะโอ้โหแล้วมีการกดดูเลือดนิดนึงนะฮะ แหมนายนายเราเห็นนายกดดูเลือดอยู่นายอย่ามาทำท่า
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เราเรากูกูเห็นอยู่กูเห็นคลิกดูทีนึงอยู่โธ่อย่ามาหลอกเรา
ไม่รู้ว่า อ่าโอเคโอเคโอเคตาไวก็โอเค
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เออตาไวเว้ย เจหัวตาไวนะเว้ย
จ้าตาตาไว้ทุกไว้ได้ตลอดนะจ๊ะ
จ้าดีมาก ได้จ้ะ นั่นตั้นต้องทำสกอร์มัน
แหมไว้รอบเดียวแล้วแล้วไว้รอบเดียวแล้วตุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอย่ามาหลอกเราเลยอย่ามาหลอกเราให้ยากตั้น
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อืมง่ายมากอ่ะเอา
<laughs>
เอาโยนกล้วยข้ามหัวก็เชื่อกูละ นึกว่าลิงนึกว่าหลอกลิง
แล้วตั้นตั้นมันมีมันมีวิธีวางของไวๆปะ ทำไงกดกดวางลงไวๆเฉยๆอ่ะ
อืมแค่นั้นแหละ
ก็มันมีน้องๆบอกว่าถามพี่ตั้นให้หน่อยครับว่าพี่ตั้นกดวางของไวๆยังไง
เฮ้ย
คือว่า
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
แค่เนี้ย
ก็กดวางเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่
นะครับผม
พูดดีถูกอีก
ตอนนี้มากลางกันเยอะแล้วฮะยังไงฮะ
เข้าแม่งเลย
โอ้ยสามตัวสามตัวนั่น เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงฮะไปหวานไปหวานตัวหนึ่งเลยฮะวายวายวายว่องจริงแล้วสตันมาสองตัวยังไงคุณตั้นโดนยิงอยู่โดน burst damage อยู่แล้วเรียบร้อยฮะแล้วยังไงฮะยิงยิงมา ulti ไปเลยฮะ
มึงว่ากูเฮี้ยปะ เพื่อนกูเฮี้ยกว่า ตันเว้า อะไรวอลนี้เราชนะ
ulti เฮ้ยจริงเหรอวะตั้นจริงเหรอวะจริงเหรอวะ
ชนะเด
จริงเหรอวะ
ชนะดีเก็บหมดดี
จริงเหรอวะ
เห็นป่ะ
เก็บหมดเหรอวะ
นี่อะไรเนี่ย
มึงดูแดมดิแดมมันซอยใหญ่เลยแดมมีบิงแล้วนะเว้ยทำเป็นเล่น <laughs> เอาละฮะตามต่อยังนี่มึงดูแดมบิงไปแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวมันจะเข้า
วันนี้เราชนะนะฮะแต่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ
โห สามที่ไม่หวั่นเข้าหมด
ไอ้ยะ
ไม่หวั่นเลย
ใส่เสื้อกันหนาววะน่าใส่เสื้อกันหนาววะ ทีมมันนี่พลังเวทรุนแรงนะวะ
ไม่เอาไม่ใส่
ไม่ต้องใส่ใช่ไหมไม่จำเป็น
ไม่ใส่ไม่จำเป็น
ใส่เกราะสะท้อนเลยดีกว่า
เรื่อง yes แรงมาแรงกลับไม่โกงนะจ๊ะ
เฮ้ยเกมนี้สิบหกนาทีเขาไม่คอนว่ะเฮ้ยเอาเอาเรื่องว่ะ ตั้นคิดว่าเหม็นป่าวะ
เหม็นอะไรวะเหม็นเหม็นมึงอะเจเหม็นแน่
เหม็นมึงอะไม่อาบน้ำไงโอ้โหกูก็บอกอยู่ว่าอาบบ้างอะไรบ้าง
ๆเจเปรี้ยวเจเปรี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยเอาวะเอาวะตั้นเอาวะโมเหรอโอ้โหมาเยอะมากมาเยอะมากยังไงครับคุณตั้นตีอยู่ตีอยู่แล้ว burst damage นะหลับไปฮะช็อตนี้
หน้าเอาเลยกูดีนะ
เออสมน้ำหน้าแต่กูดีนักเอาว่ะเอาว่ะโผล่มาอย่างนี้โผล่มาอย่างนี้รอดปะล่ะนี่ไงเราไปหวันนะโอ้โหฟินซูมแรงมากๆครับผมช็อตนี้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
นะฮะ ตอนนี้คุณตั้นก็นี่ครับมี skill โมนาดมาเพิ่มเลือดให้นะฮะเอาเลยครับผม ยังไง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 อาจ้าอาจ้าอาจ้าน่าน่าอาจ้าจ้า
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
นี่ไงดูดดูดกลับมาดูดกลับมาดูดกลับมาแล้ว skill สองไปหวันนะฮะโอ้โหทำ จังหวะได้ดีครับคุณตั้นนะฮะดูดเขาวิ่งกลับมาแล้วก็ให้เพื่อนดงบังชิง
Your shadow stalks you.
เจว่าเราเหี้ยไหม
กีนะฮะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เฮียบริสุทธิ์เลยนั่น
เหี้ยเหี้ยบริสุทธิ์
เฮียมาก <laughs> เฮ้ยเอาว่ะโมนาด ฟินว่ะมันเล่นฟินก่อนว่ะตั้น หุยชิบหายแล้วไปหวาน
แปะแล้วเรียบ
โอ้แล้วตั้นกลับบ้านนะโอ้โห เอาละฮะรู้สึกว่ารู้สึกว่าวอลนี้เขาจะชนะนะฮะ แล้วยังไงฮะ
ไม่เรียกว่า
ตั้นนะฮะตั้นกลับบ้านนะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าตั้นอยู่นะฮะโอ้โห
ผมหาอะไรเนี่ยมึงเป็นข้อมูล
อุ้ยอุ้ย ตั้นตั้นเอาดิจังหวะสวนกลับเนี่ยจังหวะนี้ต้องจังหวะสวนกลับแล้วเพื่อน เอาดิจังหวะสวนกลับดิ เอาไว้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  สักตัวด้านสักตัวสักตัว สักตัวไหมสักตัวไหมเพื่อน เอ้ยสักตัวไหมเพื่อนเอ้ยตั้นสักตัวหน่อยดิตั้น ไม่ตั้นไม่ โอ้โหเยอะมากมาเยอะมาก โอ้โหยังไงฮะจังหวะนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โหนี่แหละครับโมหัวไปช็อตนี้ฮะแล้วคุณตั้นฮะถูก ulti ของตอนนี้พยายามวิ่งหนีอยู่ฮะเพราะเจ็บสุดๆโอ้โหแล้วทีมนั้นยังไม่กลับบ้านนะยังทำตัวเป็นที่ต้องการอยู่นะฮะ แล้วยังไงครับคุณตั้นก็ยังไม่กลับเหมือนกันฮะทีมนั้นก็ยังไล่โอ้โหมันไล่ว่ะตั้น
จังหวะนี้กูหมุนเลย
อ้าวแล้วยังไงฮะแล้วเจอเจอฮะเจอแล้วนี่ครับแล้วโมหัวเขาให้ฮะเรียบร้อยฮะโอเคครับเรามีโมนาดมาอ่า skill ให้ครับผม แล้วเหมือนจะออกรีมันนาเอ้ยออกรีมันนาดีดอใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่
เจด้วยเจด้วยหัวตาไวป่ะ
ไม่
กูอยากจะโคยด้าน ด้าน ulti ulti มันถ้าเกิดเราไม่ใช้ลานเราใช้ทำอะไรวะ
มึงถามกี่รอบแล้ว
<laughs> เอากูข้องใจไง
มึงเอาอีกเหรอ
เออข้องใจอ่ะ ไอ้ เรารู้ว่านายออกเป็นอันนี้เสร็จนายจะออกเป็นอ่าอันนั้นต่อใช่ไหม
อะไรอ่ะ
อ่า Icon of Goddess
อย่าทำเป็นตู่ลูก
<laughs>
ตู่ลูกจริง
กูพูดถูกใช่ไหมแม่
ตูนี่มันตู่ลูก เออ
ไอ้เหี้ยจี้จ้าเฮ้ย ไปดิไปดิไปบวกเลยเพื่อน โอ้ตั้นปล่อยตั้นไม่บวกเลยโอ้โหตั้นพ่อปล่อยเพื่อนตายอ่ะ
แน่อยู่
เอาละฮะแล้วตอนนี้สกอร์สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ผ่านไปสิบเก้านาทีนี่ครับผม
งานถนัดกูเลยเนี่ยไปเพื่อนตาย ตายให้หมด
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อ่า ดูพลัง carry ทีมเขาแล้วก่อน เอาละฮะแล้วตอนนี้ฮะยังไงครับ ตอนนี้เหมือนจะมาออกกลางกันให้ฟินไปยืนล่อนะฮะเหมือนจะให้ฟินยืนล่อเพื่อให้ตั้นซ้อนแล้วก็โมนานก็ซ้อนแล้วก็ไฟโลก็ skill นะฮะตามนั้นเลยฮะ
บ้า
เอาละฮะแล้วตอนนี้ฮะบุชแวกเนียนป้อมล่างอยู่แล้วทีมนั้นยกขยงหกโมงเช้ามาที่ป้อมล่างนะฮะ
วุบแหวก ก็ไหนฟ้า
บุชแวกค้อนสายฟ้านะฮะสูตรนี้นะฮะท่านได้มาแต่ใดนะฮะแต่
ผมก็จะชอบ
ซี เอ็ม น่าจะโหดนะฮะมันเล่นนะครับผม แล้วตอนนี้คุณตั้นออกมาแบบนี้แล้วยังไงครับ skill ปุ๊บปั๊บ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 รับไปเลยฮะไวสุดๆแทบไม่ได้หายไม่หายไม่ได้หายใจแล้วยังไงคุณตั้นพยายามโดน burst damage อยู่แล้วยังไงฮะวิ่งวิ่งแล้วพาหัวอีกตัวแล้วยังไงต่อยังไงต่อตามตามตาม go ninja go go ninja go
นี่เอ็ง บ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
go ninja go go ninja go หัวอีกตัวฮะเอานะฮะสี่ตัวไม่ใช่สี่เมื่อกี้บูชแวกได้ไปฮะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
โอ้โห คอนไหมฮะจังหวะนี้คอนไหมฮะทีมนั้นถ้าเป็นผมผมอาจจะทนไม่ไหว
ไม่เหลือแล้วว่าเจเราว่า
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
น่าจะตึงตึง
ไหวป่าวะทีมมันไหวป่าวะ
จังหวะนี้ไม่ต้องตึงตึงแล้ว
โหตั้นเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าจะได้สี่ตัวอะไรวะ
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เราว่าเราต้องตึงเราถ้าเราฆ่าได้สี่ตัว
ไอ้ยะ
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ย
ทีมเรามันขยันลา
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่มีทางหรอก
อย่างนี้นี่เองเฮ้ยทีมมันยอมแพ้เลยว่ะตั้นว่าไงวะ
แม่อยู่แล้ว
ไม่แจกก่อนดิเฮ้ยใจเย็น Legionnaire โหดเกินไปตั้นพิมพ์บอกดิพิมพ์อบอกดิอิน Legionnaire โหดเกินไป ขอโทษด้วยครับ
โน
ตั้น ulti ulti เล่นดิ
ไม่ไว้หน้ากู
ulti เล่นดิ ulti เล่นดิ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> เอ้า ulti ใส่ creep ตายมันก็รีใหม่ไม่ใช่เหรอ skill อะเชื่อกู
เห็นยัง
เฮ้ย ulti ใส่ creep ตายมันก็รีใหม่ดัน
เห็นยังไงเห็นยังไง
เฮ้ย
เห็นแล้ว
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เว้นติดเลยบอกเห็นแล้วจะตบหัวที่
<laughs> เอาละฮะแล้วตอนนี้ที่เลนล่างบวกกันแล้วเราเขาบวกกันเลนล่างตั้นก็ไม่ไปแล้วทีมทีมมันก็ยอมแพ้หรอกโอ้โห
ไม่มีรองเท้าอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตู้ไม่ได้บ้างมันนึกถึงกู
โอ้ตั้นไม่ไปอีกแล้วโอ้โหจบเลยแบบนี้
ไม่มีหวากูทำไงวะเจ
มึงมึงกลับมาทำไมอ่ะโอ้โห เฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อไหมว่าช็อตนี้แม่งเรียกขวัญกำลังใจให้ทีมมันด้วย โอ้โหแล้วมันจะกดคอนทำไมวะแม่งคาได้
ใช่ใช่ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เอาละอ้าว
ไม่ทำเสียอยู่
เฮ้ยแดมหลงว่ะแดมหลงมานาหมดว่ะเอ้ยมาแต่เต็มเลย ข้ามมันได้ไหมเพื่อน
อยาก
โอ้ยมันยังไม่กลับตั้นมันยังไม่กลับ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อ้าวอีหอย
อ้าว เอาไว้เอาไว้ยังไงฮะตั้นเอาเจ็ดแปดช็อตนี้นะฮะ นี่ยังไงยังไงเอ้านี่ บิงมาตีป้อมโคตรจะเท่ไปเอามาดิเอามาดิเอามาดิ เอาบอจานเอาบอเล่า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 ละ โอ้ยแม่งตีเด้งเลือดว่ะตั้น ไปเพื่อนมันมาว่ะตั้นเพื่อนมันมาว่ะตั้นว่าไงวะ นี่ ยังไงฮะฟาร์มต่อฮะ ตั้น damage ไม่มีว่ะโอ้โหเซ็งละ
น่าเด็ก
ไอ้ตั้นเจมี item มาแนะนำอันหนึ่งว่ะ
อะไรวะ
จอกเกาะจอกเกาะ เขาเขาบอกมาว่าไอ item เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเรา
เข้าปะทะตรงนี้
squat อะเราทีนี้รอบตัวมันจะลดเกราะหมดเลยไหมตั้นว่าไงวะ
ไม่รู้ไม่สน
มันต้องเป็น item ที่โหดมากๆ item ชิ้นหนึ่งเลยไหม เฮ้ยใจเอ๋ว่ะ นี่บิงออกมาอ้าวแล้วยังไงฮะมันยังตามมายังไงฮะโอ้โห แล้วตอนนี้ทีมมันเหมือนจะหาเรื่องบวกที่เลนล่างนะฮะ เอาวะแล้วตอนนี้ขายทิ้งนะฮะขายรีมานาทิ้งนะฮะซื้อมาเปลืองเงินเล่นๆนะสำหรับคุณตั้นเรานะฮะ ยังไงอ๋อซื้อ warp ติดตัวนะเดี๋ยวไม่มี warp ติดตัวอ้าวแล้วยังไงฮะนี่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 แล้วเบิร์ดไหมเบิร์ดไหมตายไหมชุดเดียวแล้วปัวเปียะปัวเปียะซูมไปปัวเปียะเรียบร้อยฮะแล้วนี่มีตัวมาจะล้วงหลังล้วงหลังเหรออาจารย์ล้วงหลังอ่ะแล้วโอโมหัวนะฮะแหม ulti มีไว้เพื่อประกันชนี้นะฮะคุณตั้น
Yes แม่นสุด
นะครับผม นี่นี่ยังคุณตั้นวิ่งเข้าไปเหมือนจะเอานะฮะปั่นมันแม่งมันปั่นหลบเลยป่ะตั้น
ๆ <laughs> เบรกก่อนเบรก
สุดยอดจริงอะ
ปั่นหลบเจ๊แนไม่ได้ผลอะไรนะครับ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
นะครับ เอาว่ะ โมหัวโมหัว โมหัว โมหัวโมหัว หัวยุบหัวยุบ เอาละฮะให้หัวยุบอีกตัวแล้วอ่ะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อันเอ้า
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เอาทำไม ทำไมไม่ว้าไปล่ะจาน
น่าจะโดนตัด
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตก
โดนผลัก
อืม
เฉยเลย
โอ้โห
แล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
แล้วจบไปครับ
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
ที่สกอร์ สี่สิบสองต่อยี่สิบแปด คุณตั้นข้ามไป สิบแปด ตายสอง assist ห้า นะครับ โอเคครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชม Legionnaire ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับ บ๊ายบาย ยาฮู